สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าแมวพามาหน้าสถานีรถไฟนะคะ เป็นช่วงใบไม้ร่วง แต่วันนี้ฟ้าสวยทุกคนนะคะ บ่ายแล้วนะคะ 3 องศานะคะ ป้าจะมาเริ่มที่ตรงนี้เลยนะคะ Parc <laughs> ลีโอโปนะคะ ใบไม้มันก็จะร่วงแล้วทุกคน ไม่เหลือแล้วนะคะ นี่เลยป้าจะพาข้ามทางนะคะ ผู้คนก็จะไม่มากเท่าไหร่ เพราะมันเป็นวันอาทิตย์ แล้วมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเขาจะมาใช้บริการกันที่ตรงนี้นะคะ มันก็เลยจะเป็นที่ว่างนะคะ นี่เลย วันนั้นป้าพามาแล้วเนาะห้างนี้ แต่วันนี้ป้าจะพามาดูตรงจุดนี้นะคะ ขออภัยถ้ากล้องมันสั่นทุกคนนะคะ นี่คือหน้าสถานีรถไฟเนาะคะอันนี้คือทางเชื่อมทุกคน ทางเชื่อมที่รถเมล์มันวิ่งขึ้นวิ่งลงตอนที่เราไปทำไลฟ์สดนะคะ ตรงหน้าไอ้วงเวียนหน้าบ้านป้า แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นที่เชื่อมขึ้นไป รถก็จะจอดอยู่ข้างบนโน้นนะคะ บนสถานีรถไฟเลย นี่คือเขาสร้างทางเนาะ ตั้งแต่ป้ามาทำตั้งแต่ทำคลิปตั้งแต่ช่วงใบไม้ผลินะคะ เขาก็กำลังสร้างทาง ป้าก็เลยไม่ได้มานานเลยทุกคนนะคะ นี่คือสถานีรถไฟฮะนี่เลย ป้าจะพาข้าม <laughs> อันนี้คือทางเชื่อมทุกคน ทางเชื่อม รถเมล์ก็จะขึ้นตรงนี้มานะคะนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่จอดรถแท็กซี่นะคะ นี่ทางเชื่อมขึ้นไปถึงข้างบน จอดข้างบนนะคะรถเมล์บางส่วนเนาะทุกคน แต่ไม่ได้หมดนะคะเขาเปลี่ยนไปเยอะเลย <laughs> ป้าก็จะงงๆนิดนึงนะคะ โอ้ ตอนนี้เขาใช้บริการแล้วทุกคน มี โอ้ย มีบันไดเลื่อนแล้ว โรงแรมกรองโมเทล กรองโมเทลเดฟรองเดค่ะนี่คือหน้าลาก้าทุกคน มันก็จะเป็นห้างนะคะเบอร์เกอร์คิง pharmacy นะคะ แล้วก็มีพอนติ แล้วก็มี คาฟูเอ็กซ์เพรสนะคะ แล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ นี่เลย ซอยนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งละลายทรัพย์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นซอยนะคะ ตรงนี้ที่โพสโชนี่ก็คือ ที่จุดดื่มกินนัดพบนะคะ นั่น แล้วก็ซอยตรงนั้นก็จะเป็นเข้าไปทะลุถึง แหล่งละลายทรัพย์ได้ทุกคน อันนี้คือสถานีรถไฟเนาะ แล้วตอนเนี้ยเขาบริการแล้วนี่ไงนะคะ แต่ป้ายังไม่เคยมาทุกคน นี่เลยนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้คนเยอะป้าก็เลยไม่ถ่ายนะคะ นี่คือสถานีรถไฟเนาะนะคะ นี่เลย เปิดเป็นทางการแล้วทุกคน นี่เลยค่ะ เปิดเป็นทางการแล้วนะคะ นี่เลย นะคะ ปลอดคนดีแท้ ป้าเลือกเวลา <laughs> นะคะ มันสวยดีเนาะ สถานีรถไฟ เดี๋ยวค่อยขึ้น ค่ะ ที่ตรงนั้นที่มีกระจกเห็นอยู่ตรงเป็นตึกเป็นอาคารนั้นคืออาคารใหม่นะคะทุกคนทั้งแถวเลยนะคะ เป็นออฟฟิศเป็นที่พักอาศัยนะคะ เป็นธนาคารนะคะ เป็นคอร์ดให้นักศึกษานะคะ นักเรียนนักศึกษาเต็มเลยนะคะ ระยะไปทั้งแถบเลยคือที่ใหม่นะคะ อาคารใหม่นะคะนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะทำงานหนักนะทุกคน <laughs> ช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสไวน์อุ่นนะคะกำลังเนี่ยตรงนี้ไม่มีคนนะคะ ช่วงนี้ปลอดคนที่สุดมันบ่ายนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาทุกคน ถ้าเป็นวันธรรมดา ตอนเช้าๆนี่พลุกพล่านมาก เดี๋ยวป้ามาจับเวลาให้ดูนะคะเนาะเดี๋ยวป้ามาจับเวลาให้ดู วันนี้ก็ ให้ดูบ่ายบ้างนะคะ เหมือนกับ slowly life เนาะ บ่ายคนไม่ค่อยเยอะ แต่ช่วงเช้าเนี่ย ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ นักเรียนนักศึกษาก็จะเยอะมาก พลุกพล่าน เพราะเขาลงจากสถานีรถไฟนะคะ และรถ ตรงนี้เป็นที่จอดรถแท็กซี่ทุกคน แล้วรถ เขาป้องกันไม่ให้รถติด ให้รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการให้บริการฟรีสำหรับคนที่จะจอดรถข้างนอกนะคะ เอารถไปจอดข้างนอก นำรถของตัวเองอะจอดที่อื่น แล้วก็มาใช้รถไฟที่นี่ เขาจะไม่คิดค่ารถเมล์ที่คุณจะนั่งมาตรงนี้นะคะ เขาจะออกตั๋วให้คุณฟรีเลย แล้วคุณก็จะได้ประหยัดค่าน้ำมัน เอ๊ย ค่าน้ำมันรถคุณ แล้วคุณก็จะไม่ต้องมาเสียค่าจอดมาก คุณสามารถจอดบริเวณข้างนอกได้ แล้วก็นั่งรถบัสฟรีมานะคะ แล้วมาถึงก็มาใช้บริการรถไฟ หรือไม่ก็มาเรียนมาทำงานแถวนี้ก็คือประหยัดเลยนะคะ ประหยัดหลายต่อเลย นี่คือนโยบายของเขานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ชอบก็กดไลค์นะคะ กดไลค์ให้กำลังใจป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ